ปลูกผักบุ้งแก้วในระบบน้ำหยด ปลูกยังไงดูแลยังไงให้ได้หนึ่งไร่หนึ่งแสนบาทนะครับ ไปฟังลุงสมคิดกับป้าอมพรอธิบายนะครับว่ามีวิธีการดูแลยังไงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องนะครับลูกหลานที่เขามาเบิ่งนะครับคลิปลุงสมคิดนะครับ สิมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับว่า ปลูกผักบุ้งแก้วน่ะที่ลุงเคยบอกว่าปลูกไร่หนึ่งได้เป็นแสนนั่น มันเป็นจั่งใดคือได้นะครับการมาสิมาอธิบายให้พี่น้องฟังว่าการปลูกนั่นมันต้องใส่ใจรายละเอียดหลายๆขั้นตอนนะครับ การดูแลรักษานะครับ การเฮ็ดบ่ให้มันรก ก็มีลูกหลานหลายคนสงสัยว่าเป็นหยังสวนลุงสมคิดคือบ่มีหญ้านะครับ มันคือแปลนแท้ นะให้ป้าเว้าสู่ฟังนะครับ ป้าเว้าสู่ฟังมันหยังคือไดต้องใส่ใจจั่งใด
โอ้ย มันต้องดูแลขนาดได้พี่ๆน้องๆป้านี่
ลูกหลาน
อันมื้อใดบ่ได้บ่ได้ตัดนะป้าสิหยุดประมาณมื้อหนึ่งป้าก็สิมาลกแล้วล่ะ ลก
ถอนหญ้า
มาถอนหญ้า
ครับ
ตั้งแต่เช้าถอนผู้เดียวนี่ล่ะลุงแกถอนบ่ได้แกปวดหลัง
ลูก
แกก็ไปเฮ็ดแนวอื่นลุงน่ะ
อืม
ก็ไปไถพุ่นแล้วล่ะอัน
เฮ็ดแยกหน้าที่กันเฮ็ด
มา ไถ แยกหน้าที่กันเฮ็ดมีสองเฒ่าก็แยกหน้าที่กัน
อืม
ผู้หนึ่งก็ลกหญ้า มีอยู่อันแปดแปลงนี่ป้าต้องให้ได้ให้แล้วภายในสองมื้อเพราะว่าหยุดสองมื้อเสาร์อาทิตย์บ่ได้ตัดผัก
อ่า นั่นล่ะคือลูกหลานเพิ่นสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่มีหญ้าเฮ็ดจั่งใดคือบ่มีหญ้า
ก็คือ นี่แหล้วล่ะมือโปร
ก็คือต้องใส่ใจนะ
<laughs> คือคือป้าเป็นเป็นคนถอน
ก็คือเป็นหยังบางคนไปเฮ็ดไปเฮ็ดนำก็คือมันคือบ่ได้คือจั่งซี้นะครับก็คือ
เราก็ต้องใส่ใจพี่น้องใส่ใจที่ดีที่สุดนี่ล่ะการที่เราเอาใจใส่ก็มีความรักให้มันนี่ล่ะ เราเอาออกมันก็สิแปนหูแปนตาพี่น้อง
อืม มันก็ออกยอดดี
บานมันก็ออกยอดให้เราคือมันก็ภูมิใจเพราะว่าเราเฮ็ดมาเอาอันเอาออกให้มันคือมื้อนี้มื้ออื่นนี่
ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งป่านี่
มันสิถอดยอดขนาดใดพี่น้อง
ตัดตัดได้มื้อละหลายปานใด มื้อละร้อยห้าสิบกรัม
มื้อละร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องบาง
ตัดซุมื้อ
ตัดทุกมื้อเพราะว่าบางบางมื้อนั่นบางมื้อนั่นป้าก็สิได้อยู่ร้อยแปดสิบ
กำละสิบบาทมื้อละพันห้า อืมนั่น
เฉพาะผักบุ้งเด้พี่น้องแต่ว่าคัน
พื้นพื้นที่หลายปานใดนี่พื้นที่สองงาน
พื้นที่ก็ประมาณสองงาน
อ่าพื้นที่สองงาน
ป้าเริ่มตัดมานี่ตั้งแต่หลังตั้งแต่ปีใหม่จ้ะ
อ่า
นี่มันฮอดแต่ได้เดือนเดือนมีนาแล้วจ้ะ
ได้สามเดือนแล้ว
ได้สามเดือนแล้วยังยัง ยังออกแบบยอดนี่ยังแฮงแต่ออกหลาย
ยัง อืม ใส่ปุ๋ยอย่าให้ขาด
ใส่ปุ๋ยให้ใส่ปุ๋ยให้มัน
ใส่ใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละครั้งแต่ว่าน้ำเนี่ยเราก็ต้องเปิดให้ทุกมื้อ
อืม
น้ำพอปุ๋ยพอของเรามันก็งามแล้วผลผลิตมันก็ออกให้เราหลายก็คือมันแปลนนี่ล่ะพี่น้อง
เออ
มันบ่ได้มีอันวัชพืชมันก็รบกวนมันมันก็ สนุกถอดยอดออกมาให้เราเราก็
นั่นล่ะ ไป
ได้
บอกเพิ่นไผไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดจั่งใด
ได้ผลผลิตที่
เฮ็ดคือ
คันคันคันอยากได้คือป้าคือลุงก็ต้องใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อ
คือป้าคือลุงบอกนี่ล่ะ
บ่แม่นว่าเพราะลุงกับป้านี่เว้าเอาเด้ คือเฮ็ดแล้วก็ได้ผลแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องนี่เฮ็ดนำ
เออพอได้นำกัน
พอได้นำกันถ้าเฮาถ้าเฮาเฮ็ดแล้วมันได้มันคุ้มเฮาก็พอใจเฮาก็ม่วนกับการเฮ็ด
อืม เฮ็ดแล้วก็มีแต่หญ้ารก
คันเฮ็ดหน้าหกแล้วอู้มันก็อุกพี่น้องมันเพราะว่ามันบ่ได้ผลผลิตมันก็บ่มีเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้เงินในส่วนที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดไปก็เสียเมื่อยถ้าเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องใส่ใจ
มันก็บ่ได้แหล้ว เฮ็ด
ใส่ใจในการที่เฮ็ดว่าเฮ็ดมาแล้วมันต้องดีออกมาดีผลผลิตมันก็ได้หลาย
อ่า รายละเอียดจั่งใดเดี๋ยวเบิ่งในคลิปเนาะ
จ้า
ผักบุ้งแก้วนะครับเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายลงทุนน้อย ได้ผลผลิตได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ เราต้องเข้าใจนะครับเข้าใจวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะครับเราถึงจะได้ผลผลิตออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งลุงสมคิดได้แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับได้แนะนำไปวิธีปลูกวิธีดูแลรักษาไปหลายคลิปแล้วแต่ยังมีพี่น้องเอาไปปลูกตามแต่ไม่เข้าใจ และก็ไม่ใส่ใจเท่าที่ควรนะครับก็เลยไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร การปลูกผักบุ้งแก้วที่ถูกต้องนะครับก็คือเหมือนที่ลุงกับป้าได้บอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับ คือต้องเอาใจใส่ดูแลเขาผักบุ้งแก้วเป็นพืชที่กินปุ๋ยเยอะนะครับต้องใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะครับ เป็นใช้สูตรเดียว สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ วันหนึ่งลุงจะตัดได้ประมาณสักร้อยกว่ากรัมนะครับพอ ตัดได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องเอามาจุ่มน้ำอย่างนี้นะครับ จุ่มน้ำให้เขาดูดเอาความชุ่มชื้น จากน้ำขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็ล้าง เราก็ล้างไปด้วยนะครับโดยอัตโนมัตินะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราต้องเอามาเรียงใส่กล่องโฟมอย่างนี้นะครับเรียงให้แน่นเรียงให้แน่นเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำเลี้ยงไว้ข้างล่างนะครับ พอประมาณหนึ่งนะครับ ผักบุ้งแก้วก็จะสามารถ อยู่ในสภาพที่สวยงามจนถึงเวลาที่ลุงขายคือตอนบ่ายนะครับบ่ายสามลุงจะเปิดร้านนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับลุงก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับเรื่องการปลูก ที่ถูกต้องนะคือลุงใช้ยอดปลูกนะครับ ไม่ได้ใช้เมล็ดปลูกแล้วก็ไม่ได้ขายเมล็ดพันธุ์นะฮะไม่ได้ขายเมล็ดพันธุ์ คลิปที่ลุงแนะนำคืออยากให้พี่น้องทำตามแล้วมีรายได้เท่านั้นเองนะครับ ปลูกก็คือใช้ยอดปลูกเราทำเป็นร่องก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์ รองพื้นแล้วก็กลบนะฮะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอายอดพันธุ์มาเสียบแค่นั้นเองนะครับ พยายามเสียบให้ถึงข้อแค่นั้นเอง ถ้าเสียบไม่ถึงข้อเขาอาจจะตายได้นะครับยอดพันธุ์ก็ใช้ความยาวประมาณสักคืบนิดๆนะฮะคืบนิดๆที่จะมาเสียบลงนะครับ ปลูกง่ายมากนะครับปลูกง่ายมากวิธีการปลูกแบบน้ำหยดนะครับ วันแรกที่เราปลูกต้องรดน้ำให้ชุ่มพอสมควรนะครับสิ่งสำคัญคือการรองพื้นอย่างที่ลุงสมคิดบอกนะฮะ การรองพื้น ปุ๋ยคอกแล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์ พอปลูกได้สักประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับไม่เกินเจ็ดวันนะฮะเราต้อง อันนี้สำคัญมากนะครับต้องหว่าน สี่หกศูนย์ศูนย์ แล้วเราก็ใช้รถไถไถกลบยกขึ้นเป็นแปลงนะครับอันนี้ลุงขอเน้นนะครับว่าใครไม่ทำก็ไม่งามนะครับใครไม่ทำไม่งามเลยขั้นตอนนี้สำคัญมาก หลังจากเราไถแล้วนะครับเราก็เกลี่ยดินเกลี่ยดินลงมากลบอย่างนี้นะครับ จากแต่ก่อนจะมีสภาพเป็นร่องนะฮะ ทีนี้จะกลายเป็นแปลง ทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ คือลุงสมคิดได้ ทดลองมาหลายวิธีมากนะครับ กว่าจะมาจบที่วิธีนี้คือได้ผลผลิตที่ดี ก็เลยอยากเอาวิธีนี้มาแนะนำให้พี่น้องได้เอาไปใช้ในการปลูกเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้จริงๆนะครับ ไม่ได้ขายยอดพันธุ์ ไม่ได้ขายเมล็ดพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือแนะนำ คือการแนะนำคือออกจากใจลุงเลยนะครับ อยากให้พี่น้องสามารถนำไปใช้สร้างรายได้ได้จริงๆนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ ถ้าเราใส่ใจนะครับ ถ้าเราใส่ใจดูแล เขาจะได้ผลผลิตที่ดีทุกอย่างนะครับ การใส่ใจการดูแลนะครับ อย่าให้เขามีวัชพืช แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยที่สม่ำเสมออย่างที่ลุงบอกนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวแค่นั้นเองคือปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะว่าพืชที่เรากินใบเขาจะต้องการแค่สารไนโตรเจนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการ ธาตุชนิดอื่นมากนักนะครับ เพราะว่าในดินเราก็มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพอสมควรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่เพราะว่าเขาต้องการแค่ไนโตรเจนสูงนะครับ พืชที่เราต้องการยอดต้องการใบนะครับ อย่างที่ลุงกล่าวในเบื้องต้นนะครับว่าก่อนที่มันจะไม่มีหญ้าอย่างนี้ก็คือต้องถอนนะครับ ถอนทุกอาทิตย์นะครับ ถ้ามีหญ้าเกิดขึ้นมานะครับ ป้าก็จะมาถอน ถอนจนเตียนอย่างนี้เลยนะครับ มันมีหญ้า มันมีหญ้ารกเหมือนกันนะครับ
ก็นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดคือลุงสมคิดนะครับแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามที่ลุงได้แนะนำนะครับ เรื่องการปลูกผักบุ้งแก้วหรือปลูกหยังก็ช่างนะครับ พี่น้อง ตั้งใจในรายละเอียดที่ลุงบอกทุกอย่างนะครับก็ให้เฮ็ดตาม อย่างผักบุ้งแก้วนะครับถ้าเฮ็ดปฏิบัติตามที่ลุงบอก มันก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ ทุกคนไปปลูกก็สิงามจั่งซี้ ได้ผลผลิตดีจั่งซี้เบิดซุคนนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องลูกหลานคันได้ไปเฮ็ดก็ให้ตั้งใจเฮ็ดจริงๆจังๆนะครับอย่าสิเฮ็ดแบบ อ่า เฮ็ดแบบบ่เอาใจใส่นะครับ มันก็บ่ได้นะครับ ก็ให้ขอให้เฮ็ดด้วยความตั้งอกตั้งใจเฮ็ดนะครับ จั่งสิได้ผลผลิตแบบคือจั่งเห็นนี่แหละครับ
การปลูกพืชทุกชนิดนะครับ สิ่งสำคัญมากในการปลูกคือการใส่ใจนะครับ การใส่ใจ การรู้จักรักเขานะครับ เราปลูกเขาเราต้องใส่ใจนะครับ ใส่อะไรก็ไม่สำคัญเท่าใส่ใจนะครับ จะใส่ปุ๋ยสูตรใดจะฉีดยาอะไร มันก็ไม่สำคัญเท่าการใส่ใจดูแลนะครับ เหมือนเราเลี้ยงลูกนะครับ จะได้ผลผลิตที่ดีทุกอย่าง ถ้าเราทำการเกษตร และมีความรักให้เหมือนกับที่เราเลี้ยงลูกนั่นคือเทคนิคที่ลุงสมคิดอยากจะแนะนำอยากจะแบ่งปันว่าทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จนั้นเราต้องมีพื้นฐานอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีครับ